สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง ญาติพี่น้องเพื่อนฝูง เพื่อนพ้องน้องพี่ทุกคนครับผม ตอนนี้ กำลังจะไปเฮ็ดงานครับผม ก็ อยากมาทักทายพี่น้อง ทักทาย แฟนคลับ สาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนคลับครูน้องอุ๋งอิ๋งครับผม ครับ เดี๋ยวนี้กำลัง ไปทำงานครับ อากาศก็ ดีครับมื้อนี้ บรรยากาศดี เป็นตานอน นี่แหละครับชีวิตการเฮ็ดงาน นี่ ชีวิตการทำงาน เข้ากะ เข้ากะออกกะ บ่คือจั่งอาชีพ อิสระ เป็นเจ้านายเจ้าของ อันนี้ก็เป็นลูกจ้างเขาก็เลย เวลา ทุกคนก็มี ด้วย ภาระและหน้าที่ โอ้ โอ้ย ภาระและหน้าที่ต้องทำ เบรกแรงไปหน่อย กำลัง เดินทาง ไปทำงาน รถยนต์ ครับ ท้ายคลิปนี้ก็ฝาก กดไลก์กดแชร์ให้เด้อนะครับ เป็นกำลังใจ ให้ช่องน้อยน้อย ช่วยดันแหน่ ครับผม